เอ Betta Farm สวัสดีครับ อยากเลี้ยงปลากัดเป็นรายได้เสริม จะเริ่มอย่างไร สวัสดีครับ หลายท่านคงกำลังคิดว่าจะเลี้ยงปลากัดเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับ ถ้าเป็นภาวะอย่างนี้นะครับ ท่านก็มาถูกทางแล้วครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับปลากัดสามารถส่งไปได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดปลากัดเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันกว้างมากนะครับ การที่เราจะเลี้ยงปลากัดขายเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้สูงนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือปลากัดนะครับสามารถที่จะเลี้ยงในพื้นที่จำกัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราสามารถเริ่มแล้วก็ลงทุนได้ง่ายนะครับ แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงนะครับ ครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ในการที่จะทำอะไรนะครับ เราต้องถามตัวเองก่อนว่า เราชอบหรือว่าเรารักในสิ่งที่เราจะทำไหมนะครับ ถ้าท่านเป็นคนชอบปลากัดชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว ก็ไม่แปลกนะครับที่ท่านจะมาเลี้ยงปลากัดนะครับ ถ้าท่านมีพื้นฐานด้วยคำว่าชอบเนี่ยหรือว่ารักเนี่ยนะครับ ท่านได้แล้ว 70% นะครับ อีก 20% เนี่ยนะครับก็คือความรู้นะครับ ความรู้ในปัจจุบันเนี่ยสามารถหาได้เลยนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ง่ายมากนะครับ มีทั้ง YouTube มีทั้งเอกสารข้อเขียนต่างๆนะครับ ที่แชร์ไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลี้ยงปลากัดเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ทดลองทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ มีความรักมีความรู้นะครับ อย่างที่สามสำคัญมากนะครับ ก็คือลงมือทำนะครับ ท่านสามารถเริ่มเลี้ยงปลากัดได้ง่ายๆนะครับ โดยวิธีที่ ไปซื้อปลากัดจากใกล้บ้านนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพก็อาจจะไปที่ จตุจักรหรือร้าน ขายปลาสวยงามนะครับ ใกล้บ้าน เราไปเลือกมานะครับ สัก คู่หนึ่ง นะครับ ตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียหนึ่ง นะครับ ดู แบบที่เราชอบนะครับ ดูความ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถามคนขายก็ได้ว่า เป็นปลาที่อายุเท่าไหร่นะครับ พร้อมที่จะเพาะพันธุ์ได้ไหม เราอยากเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับ เขาก็จะจัดหาให้เรา นะครับ อันนี้คือ วิธีแรกที่เราจะหาปลากัดได้นะครับ วิธีที่สองเนี่ยนะครับ ในปัจจุบัน เราสามารถสั่งซื้อปลากัดนะครับ ได้จากหลายๆทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง เพจ ต่างๆ Facebook YouTube นะครับ เราจะเห็นการโพสต์ รูปปลากัดนะครับ สวยๆเนี่ย ถ้าเราสนใจนะครับ เราก็ ทักเข้าไปถามนะครับว่า ขายยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าตกลงกันเรียบร้อยก็ สั่งปลากัดเข้ามาทดลองเลี้ยงนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการลงมือทำเนี่ยอย่างแรกนะครับสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่นะครับ สิ่งแรกที่ ควรคำนึงถึงนะครับ เรามีความรัก เรามีความรู้จากการศึกษา แต่เรายังไม่รู้จริง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้จริงเมื่อเราลงมือทำ นะครับ การเริ่มต้นเนี่ยควรจะเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ นะครับ เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ หมายความว่า เริ่มจากน้อยไปหามากนะครับ เริ่มจาก ทีละคู่นะครับ ลองทำดูก่อนนะครับ ลอง ทำจนแน่ใจว่านะครับ สามารถที่จะ จับปลามาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเพาะนะครับ เอามาจ้องกันนะครับ จนถึง เตรียม บ่อเพาะนะครับ นำลงเพาะได้ไข่ ได้ลูกปลา นะครับ ได้ลูกปลา พอได้ลูกปลาเนี่ยก็ต้องฝึกทดลองเลี้ยงนะครับ ตามวิธีต่างๆนะครับ พอได้ไข่ได้ฟักออกมาเป็นตัวนะครับ เริ่มเลี้ยงเราก็อาจจะต้องหาไรแดงนะครับ ซึ่งเป็นอาหารหรือว่าไม่มีไรแดงก็อาจิเนีย ไม่มีอาจิเนียก็อาหารผง สำเร็จรูปหรือ ไข่แดง บดนะครับ เราก็ต้องศึกษา หาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube เนี่ย นะครับ แล้วก็ทดลองเลี้ยงไปนะครับ เลี้ยงแล้วก็สังเกตปลานะครับ ผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยเราจะรู้แล้วนะครับว่า ปลาเนี่ยจะครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ ไข่ไปจนโตนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปจนถึง 3-4 เดือนเนี่ย เราจะเห็นปลาโตแล้วนะครับ ออกมาสวยไม่สวยยังไงเนี่ยเราจะรู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีปลาโตเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ทดลองขายได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับในการที่จะ เริ่มเลี้ยงปลากัดนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งแรก ก็คือความรักความชอบ นะครับ เพราะว่า ปลากัดนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเราซื้อเข้ามาแล้วไม่ดูแล ดีๆนะครับ เขาก็อาจจะตายได้นะครับ สิ่งที่สองก็คือความรู้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ หาได้ตลอดเวลานะครับ ทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าการสอบถามผู้รู้ นะครับ อย่างที่สาม ลงมือทำจริงนะครับ ลงมือเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ท่านสามารถที่จะ เริ่มต้นได้นะครับ แต่ทีนี้ ในการที่จะเลี้ยงปลากัดเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรนะครับ เราจะ เริ่มเลี้ยงได้โดยไม่ต้อง เสียเงินเยอะๆนะครับ ก็คือลงทุนต่ำนะครับ ปัจจุบัน มีรูปแบบในการเลี้ยงปลากัดหลายรูปแบบนะครับ เพาะในพื้นที่แคบในขันในกระมัง นะครับ ในกล่องโฟม นะครับ แล้วก็เลี้ยงในกล่องโฟม เลี้ยงในกระมังขนาดใหญ่ นะครับ เราควรจะทำแบบไหน นะครับ ในฐานะที่เราเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ หลายท่านไปเพาะ ในขัน นะครับ พอเพาะในขันเนี่ยพื้นที่มันเล็กแคบมากนะครับ พอ ได้ไข่ออกมานะครับ เราไปดูบ่อยๆ ปลาตกใจ นะครับ ปรากฏว่ากินไข่ไปหมดนะครับ อันนี้จะเจอปัญหากันเยอะมากนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ เพาะในกล่องโฟม นะครับ ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่ากล่องโฟมมีฝาปิด นะครับ อันนี้ก็จะมีโอกาสรอดสูงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพาะในกระมังขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างช้านะครับ ก็คือปลาเนี่ยกว่าเขาจะไปเจอกัน นะครับ ก่อวอร์ด แล้วไปเจอกัน แล้วก็ ชวนมารักได้ไข่ แล้วก็ได้ ลูกปลาเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ แต่ว่า วิธีสุดท้ายที่ผมว่าเนี่ยนะครับ คือการเพาะในพื้นที่กว้างเนี่ย จะทำให้ลูกปลามีโอกาสรอดมากนะครับ เพราะว่า พ่อปลาเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะ ปกป้องลูกจากตัวเมียได้นะครับ แล้วอีกอย่างพื้นที่กว้างๆทำให้เขามีที่หลบภัย นะครับ ไม่ตื่นตกใจง่าย เพราะฉะนั้นก็จะ เวลาเราไปดูไปทำอะไรเนี่ยนะครับ เราก็ระมัดระวังหน่อย แต่ที่แน่ๆก็คือ ปลาเนี่ยนะครับ ลูกปลาก็ได้อยู่ที่กว้างๆ เขาก็มีโอกาสรอดสูง นะครับ เพราะฉะนั้น ในการเริ่มเพาะปลากัดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะให้เริ่มที่ การเลี้ยงในภาชนะใหญ่ นะครับ อาจจะเป็นกะละมังกว้างๆนะครับ หรือกล่องโฟมใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ เทียบปลานะครับ ตาม วิธีการนะครับ ได้ปลามาปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยไป ลงรัดกัดกันนะครับ เพราะปลาที่เราซื้อมาเนี่ย อาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ตัวเมียยังไม่มีไข่เต็มที่ เพราะฉะนั้นการจะปล่อยลงรัดเลยเนี่ย ตัวผู้อาจจะไล่กัดนะครับ จนตัวเมียยับเยิน หรือตายได้นะครับ เราก็จะต้องไปเสียเงินซื้อใหม่ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญนะครับ พอเราซื้อปลามาเนี่ย เราเอามาศึกษานะครับ โดยเอามาเทียบตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็ ให้อาหารเขานะครับ ให้เขากินอย่าง อุดมสมบูรณ์นะครับ สัก7วันนะครับ เราจะรู้อาการของตัวผู้ รู้อาการของตัวเมียนะครับ ตัวเมียก็จะ มีไข่สมบูรณ์ขึ้นมา แล้วเขาคุ้นชินกัน ทีนี้เมื่อเราปล่อยลงรัดเนี่ย การกัดกันจะน้อย ความเสียหาย ก็น้อยลงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรายิ่งปล่อยลงรัดในพื้นที่กว้างๆนะครับ ตามที่ผมเคยแชร์ไว้นะครับ การ เพาะปลากัดนะครับ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ ลองใช้วิธีนั้นดู นะครับ ท่านจะได้ลูกปลาที่รอด มีเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเลี้ยงให้โต นะครับ พอเลี้ยงให้โตธุรกิจท่านก็เริ่มต้น นะครับ ท่านสามารถที่จะ ขายได้นะครับ ครับ ก็เป็น วิธีการนะครับสำหรับ ผู้ที่อยากจะ เริ่มเลี้ยงปลากัดนะครับ ก็ขอ แนะนำตามนี้นะครับ ขอแชร์ความรู้จากประสบการณ์ตามนี้นะครับ เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ นะครับ เริ่มจากการเพาะจากที่กว้าง แล้วค่อยไปเพาะที่แคบ เมื่อเราเก่ง นะครับ เราอยากเพาะในถังในกะละมัง ย่อมทำได้นะครับ แต่การเริ่มต้นใหม่ ควรเพาะในที่กว้างครับ ครับ ก็ ถือเป็น การบอกกล่าวเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ผมนะครับ ก็ขอให้ท่านที่ อยากเพาะปลากัดนะครับ ได้ทดลองทำดูนะครับหวังว่า ท่านจะมีความสุขกับการ เพาะเลี้ยงปลากัดครับ
เป็นเรื่องราวดีๆจาก A Betta Farm ที่นำมาฝากทุกท่าน หากท่านชื่นชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกับทุกท่านในตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ